อยากถามว่าทำไมหล่อขึ้นครับ
ผมเหรอฮะก็ปกติครับผม
เป็นเพราะว่าเป็นเพราะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นเพราะว่าคลั่งรักหรือเปล่าครับมันก็เลยแบบสดใสฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คืออย่างนี้คือผมอะก็ไม่ได้ว่าคลั่งรักอะไรมากผมก็แบบว่า ก็โอเคมีความรักแต่ว่าเราก็รักแบบพอดีพอดีครับผม
ตอนนี้น้องกลับมาจากเมืองนอกยัง
อะไรนะฮะ
อยู่อังกฤษอยู่ปะครับ
ยังครับคุณเฟย์ยังอยู่ที่อังกฤษอยู่เลยครับตอนนี้
บอยไม่ไปด้วยอะค่ะ
ให้ <laughs> เขาไปกับพี่สาวครับผม
ทำไมน้องแบบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนครั้งนี้เขาก็มีไป คุยงานคุยธุระอะไรด้วยครับผม
เป็นห่วงเขาขนาดไหนครับเพราะว่าช่วงการเดินทางและสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงต้องระวังตัวแล้วก็ป้องกันกันเต็มที่แหละเนาะเพราะว่าคือตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนอยู่ที่เมืองไหนเราก็ต้องแบบว่า การ์ดไม่ตกอะครับก็ต้องล้างมือใส่หน้ากากกันแน่นหนาแน่นหนา
พี่บอยย้อนไปเรื่องความสดใสอย่างเงี้ยเราต้องทำตัวเด็กลงอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบ
ผมก็ ปกติ <laughs>
แสดงว่ามีนิดนึง
พี่
คือความจริงแล้ว ผมทำตัวเด็กลงไหมคือ ด้วยตัวผมเองอ่ะผมก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่บ้างอยู่แล้วแต่ว่าผมก็มีความเด็กในตัวบ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคือแค่ว่าเวลาคุยกับเฟย์เราก็ เลือกมุมที่ว่า
มุ้งมิ้งเหรอเฮีย
มีความเป็นเด็กคุยกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีเสียง3เสียง4เสียง5มุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีเสียงสองบ้าง
เช่นยกตัวอย่างหน่อยพี่บอย
ไม่เช่นจ้ะ
ความเฟี้ยวเราน้อยลงไหมครับเพื่อจะได้ดูแบบสุภาพหวานกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือความจริงแล้วเราก็เป็นเราเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เวลาคุยกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราแน่นอนเราไม่ได้คุยกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความทะนุถนอมมากขึ้นในการคุยกับเขา อะไรนะ
จิ้มแก้มก่อนแม่
แก้ม
<laughs> ยัง
แต่อาจารย์เกตเขาหมั่นตลอดเลย
อาการเก๊ทำไมครับ
เขาหมั่นตลอดเวลาจะลงน่ะเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะหมั่นตลอดเลย
เขาจะขิงเราเลยแหละ
คือเขายังไม่เปิดของเขาไง
อ้าวเขาไม่แสดงว่า
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเขายังไม่มีไม่มี
ไม่หลุดใช่ไหมคะ
ไม่หลุดแต่ตัดแต่แรกลงแล้วนะ ใช่ไหม ตัดแต่แรกออนนะ
อุ๊ย ไม่หรอกเขายังไม่มีครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งที่เขามีอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนผมแหละเหมือนผมอย่างเงี้ยคือหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะผมคลั่งรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอาจจะแบบ คือเอาแน่นอนผมรู้สึกดีผมรู้สึกอิน ในความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าถึงว่าคลั่งไหมก็อาจจะแบบไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแบบไม่ได้มีใครมานานอะไรเงี้ยพอมี moment แบบเนี้ยก็เลยอาจจะนึกว่าเอ้ยผมคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่เราเป็นคนอะไรครับ
ผมก็ทุ่มเทเต็มที่ครับ
แต่ทุกรูปที่เฮียลงคือหวานมากแคปชั่นก็หวานชมสวยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเฮียยังไง
ก็เขาน่ารักครับผม
แบบนี้เขาเรียกคลั่งรักครับพี่บอย
เอ้าคนที่เราคุยด้วยเขาน่ารักเราก็ชมว่าเขาน่ารักไง
แล้วพี่บอย
ทำเสียงยังไงเวลาบอกเขาน่ารักอะ
ก็บอกน่ารักนะอย่างนี้ไม่หรอกก็ชมเขาชมฮะ
เขินไหมคะทั้งเพลง
อะไรนะ
ทุกรูปที่เฮียลงเขาเขินไหม
เขินไหมเขินไหม
เวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะหมายถึงว่าเฟย์เขาเขินไหมเหรอครับเขาก็มีเขินนะเพราะว่าเขาก็จะแบบ เออผมเขาก็มี moment เขินแหละเขาจะแบบเอ้ยเอ้ยแบบว่าเขาแบบ
เบาหน่อยก็ได้
สวยหรือยังรูปนี้อันนั้นน่ารักหรือยังอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเขาก็มีเขินๆบ้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะยังไม่ชินมากอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ status ชัดเจนหรือยังคะพี่บอย
ย
แฟนยังั
งเป็นคนที่คุยกันอยู่ครับผม
เพราะเราอาจจะรอจังหวะในการขอหรือศึกษากันกว่านี้หรือยังไงคะ
ผมว่าก็เป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยเรื่องของจังหวะด้วยหลายๆอย่างคือไม่ได้เอาจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบมากักเกิ๊กอะไรอยู่แล้วครับคือสมมุติถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเป็นแฟนขึ้นมาจริงๆเดี๋ยวก็ถ้าเกิดโดนที่พี่ถามผมก็คงบอกแต่ว่าณวันนี้ ยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่อาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องของจังหวะเดี๋ยวถ้าเกิดผมคงแบบเหมือนกับปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเดี๋ยวพอไปถึงจังหวะเดี๋ยวมันก็คงแบบ มาของมันเองอะไรประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้มันดีเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง
ก็ดีมันก็ดีตามระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้นครับพอเราสนิทกันมากขึ้นเราได้คุยกันในหัวข้อที่มากขึ้นได้รู้จักกันเยอะขึ้นก็ทุกอย่างมันก็สนิทกันมากขึ้นดีดีมากขึ้นครับ
เขายังน่า
ฮะ
พรีเซนเตอร์คู่ครับ
งานคู่ครับผม
บูธล่าสุดบูธเป็นไงบ้าง
เป็นอะไรคะเป็นอะไร
อ๋อ ล่าสุดเป็นงานพรีเซนเตอร์แคมเปญของทางบูธใช่ไหมครับผมก็เป็นงานพรีเซนเตอร์คู่กันครับใช่ครับ
มีติดต่อมาเยอะขนาดไหนครับงานคู่ตอน
มีติดต่องานคู่เข้ามาบ้างครับเรื่อยๆครับผมก็จะมีอีเวนต์บ้างมีลงรูปโพสต์รูปบ้างอะไรเงี้ยรีวิวสินค้าบ้าง
เร็วๆนี้ก็จะได้เห็นออกงานคู่ด้วยกันด้วยเนาะ
อีเวนต์แบบนี้จะมีเนาะเฮีย
อีเวนต์เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีครับ
ไปถามงานโน้น
เขินนะบอยกลัวจะเขินไหม
อะไรนะครับ
บอยกลัวจะเขินไหม
ถ้าออกงานคู่กันเหรอ ก็คงมีบ้างแหละทั้งตัวน้องเฟย์ด้วยทั้งผมด้วยก็คงโดยเฉพาะน้องเฟย์เขาคงเขินๆเลยครับ
คนชงเยอะอะเนาะ เวลาออกงานก็แบบเราโดนชงเยอะ
ก็ด้วยครับก็ด้วยก็มีคนชงบ้าง
ช่องไปโพสต์ไว้อ่ะ
โอเคไหม
พี่บอยหนูขออนุญาตเรื่องนึงหลายคนสงสัยเห็นพี่บอยแบบแวะไปช่องนู้นช่องนี้กลัวหลายคนบอกว่าเออหมดสัญญาใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ยังครับผมยังเซ็นสัญญากับช่อง3อยู่ครับผมแต่ว่า ยังแบบสามารถ ที่จะไปออกรายการที่นู่นที่นี่ได้บ้างครับผม
แต่เป็นแค่ทอล์กสินค้ากลับไปออกรายการเกมโชว์
เป็นใช่เป็นตาม condition ครับผมใช่ฮะแต่ว่ายังเซ็นสัญญากับช่อง3อยู่เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าเราก็ขอปกติ
ยังไม่ได้คิดเป็นอิสระอะไรเนาะเฮีย
ยังเหลืออยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม